สวัสดีค่ะ สวัสดีกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งใน channel ของแม่หมอแพรนะคะพระวาทาลอต91 นะคะ วันนี้ EP นี้ก็จะมาทำ pick a card เล่นกันสนุกสนุกอีกเช่นเคยนะคะแล้วก็ในคลิปนี้อาจจะแฝงเรื่องของความจริงจังนะคะ แล้วก็ความสุขความเปี่ยมล้นให้กับคุณอีกเช่นเคยนะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กด Subscribe นะคะ แล้วก็คอมเมนต์จากทุกๆคนนะสำหรับใครที่กดติดตามมานานแล้ว หรือเพิ่งเข้ามากดติดตามนะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะคะ วันนี้หัวข้อ Pick a Card ของเรานะคะ บนเส้นทางแห่งปาฏิหาริย์ของคุณเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็คุณกำลังจะได้รับปาฏิหาริย์เรื่องใดซึ่งจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ รับพลังงานบวก รับพลังงานที่ดีๆนะคะวาสนาบารมีบังเกิดกำเนิดให้คุณได้รับปาฏิหาริย์อย่างชนิดที่ว่ามันสมควรที่จะเป็นของคุณอย่างไร วันนี้เรามาเจาะลึกกันนะคะเอาละค่ะแม่หมอมีไพ่ให้ทุกคนเลือกอยู่3กองนะคะ กองที่1นะคะ กองที่2 และก็กองที่3นะคะ โปรดรับฟังโดยใช้วิจารณญาณอีกเช่นเคยนะคะ หน้าไพ่ทั้งหมดนะคะ เป็นพลังงานโดยรวมของทุกๆคนที่เข้ามาดูคลิปนะคะ ไปเริ่มต้นกันที่ชาวกองที่1เลยนะคะ สวัสดีชาวกองที่1นะคะคำทำนายของคุณนะคะ เส้นทางแห่งปาฏิหาริย์ของชาวกองที่1นะคะ อยากจะบอกว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะ หน้าไพ่เป็นพลังงานของคนที่ประสบความสำเร็จ ประสบชัยชนะในสิ่งที่คุณตั้งใจมุ่งหวังเอาไว้ และเหมือนกับไพ่ใบแรกนะคะ เป็นประตูที่เปิดออก ไปสู่จินตนาการของคุณที่คุณวาดฝันเอาไว้ ที่คุณปรารถนาเอาไว้ว่าจะให้เป็นในเรื่องไหน ในทิศทางไหนนะคะ เป็นไปได้สำหรับคุณได้ทั้งนั้น เพราะเหมือนกับว่าช่วงนี้นะ เป็นสิ่งที่มันถูกปลดล็อก อะไรหลายๆอย่างในชีวิตคุณนะคะ โดยเฉพาะเรื่องหน้าที่การงาน แล้วก็เรื่องอุปสรรคต่างๆ ที่มันเหมือนกับเป็นช่วงที่คุณสามารถจะเดินออกจากจุดนั้นได้แล้วหรือบางคนนะคะกำลังเดินตามความฝันของตัวเอง ความปรารถนาของตัวเองนะคะครั้งใหญ่เลยทีเดียวนะคะ เป็นสิ่งที่เรียกได้ว่า สำคัญสำหรับตัวคุณมากนะคะ จะเน้นเป็นเรื่องของหน้าที่การงาน และในส่วนอุปสรรคที่คุณต้องการจะให้เกิดปาฏิหาริย์ชาวกองที่1นะคะ มีโอกาสที่ ความสำเร็จครั้งใหม่ของคุณนะ มันจะทำให้คุณเติบโตแล้วอยู่ในจุดที่สูงขึ้นนะคะ ไพ่ The Empress นะคะ คุณจะได้รับอะไรที่เหนือกว่า ที่คุณเป็นอยู่ณเวลานี้ โดยเฉพาะความสำเร็จเรื่องหน้าที่การงาน โดยเฉพาะความสำเร็จในการที่ตัวคุณได้ ศึกษา ความรู้ความเข้าใจ แล้วก็มองเห็น สิ่งต่างๆในโลกใบนี้นะคะ มองแล้วทำความเข้าใจ แล้วแก้ปัญหาจุดสำคัญในชีวิตได้หลายๆเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องบุคคลแล้วเรื่องของ การเรียนรู้ทักษะอะไรหลายๆอย่าง ทักษะในการใช้ชีวิต ทักษะในการทำงาน และทักษะในการที่จะต้องควบคุมคนหรือว่าการมองให้ออก ถึง ความต้องการของตัวเอง ตัวตนภายในของตัวเอง และมองผู้อื่นออก ในชนิดที่ว่าคุณสามารถจะจัดการ กับสิ่งที่คุณคิด จัดการกับสิ่งที่คุณพยายามจะแก้ไขปัญหามันได้ ทั้งภายนอกที่เกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารนะคะ หรือในโลกของความเป็นจริง แล้วก็แก้ไขสถานการณ์ต่างๆในโลกของจิตวิญญาณภายในได้ด้วยนะคะ ชาวกองที่1นะคะ ไพ่ Knight of Wands นะคะ แล้วก็ไพ่หมายเลข 46 อ่ะ คุณเป็นคนที่ ไม่ถึงกับหุนหันพลันแล่นนะคะ แต่ว่าทำอะไรมักจะใจร้อน ทำอะไรมักจะไม่ค่อยคิดระแวดระวังให้ดีนะ บางทีสิ่งที่เราทำอาจจะไปตกกระทบ ขอโทษนะคะ ไปตกกระทบกับใครหลายๆคน จึงทำให้คุณมีปัญหา และก็อาจจะมีศัตรูมาก อาจจะมีคนที่เขาไม่เข้าใจคุณ แล้วก็อยู่แวดล้อมตัวคุณนะคะ ชาวกองที่1เป็นลักษณะนี้นะคะ ปาฏิหาริย์สำหรับคุณอีกเรื่องนึง ซึ่งมันเป็นสิ่งที่อยู่ภายในใจคุณน่ะ คือคุณอยากจะเอาชนะ คู่แข่ง อยากจะเอาชนะคนที่ คุณไม่สามารถจะตัดเขาออกจากชีวิตคุณน่ะ คุณอาจจะเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ยอมหักไม่ยอมงอก็ได้ ยอมหักไม่ยอมงอ บางทีเนี่ย คุณอดทนได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณอดทนไม่ได้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างคือจบ คือตัดจบหมดนะคะ เหมือนว่าถ้านิ่งแล้วก็นิ่งมาก แต่ถ้า เมื่อไหร่ถูกปลดปล่อยพลังงานด้านมืด หรือว่าพลังงานในความหายนะมานะคะ คุณก็เลือกที่จะไม่ไว้หน้าใครเหมือนกัน เชื่อว่าหลายๆคนที่เลือกกองที่1อะคุณมีปัญหากับคนที่คุณอยู่ด้วย ไม่ว่าจะสถานะไหนนะคะ แล้วคุณอยู่ในเลเวลไหน จุดไหนของชีวิตก็ตาม คุณจะได้เติบโตแล้วก็เรียนรู้มากยิ่งขึ้นนะคะ ว่าที่จริงแล้วเนี่ยคุณควรจะ หยุดใส่ใจในสิ่งที่มันตามกระแสโลก แต่คุณควรมาใส่ใจ ควรจะหยุดนึกถึงสิ่งที่มันเป็นความเป็นไปที่มันเหมาะสมกับตัวของคุณ คนที่มีพรสวรรค์มากๆ ทำอะไรจะประสบความสำเร็จ แม้แต่ความคิดคิดขึ้นมา คิดเล่นๆ แต่คุณก็ทำสำเร็จได้ หรือบางทีจริงจัง จริงจังก็สำเร็จ ไม่จริงจัง เผลอๆทำไปอย่างนั้นน่ะ แต่มันมีช่องทางดีๆ มีโอกาสดีๆ ที่จริงนะคะ คุณมีความเพียรแล้วก็มีความกระตือรือร้นที่จะทำ ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตอะให้มันเป็นไปในทิศทางที่ดี ซึ่งเป็นสิ่งที่เรียกว่า เป็นพลังงานของคนที่เป็นนักสู้ พลังงานของคนที่มีพรสวรรค์ในการเอาชนะตัวเองอะสูงมาก บางครั้งคุณอาจจะต้องกลับมาย้อนดูสิ่งที่คุณมีอยู่ สิ่งที่คุณเป็น แล้วสิ่งที่คุณกำลังต้องการมันมากกว่าการใส่ใจถึงโลกภายนอกนะคะ อันนี้เป็นนิมิตหมายหนึ่งให้กับคุณนะคะ อาจจะเป็นแนวทางที่ทำให้คุณอะ ได้อะไรมาแบบปาฏิหาริย์ และไพ่ The Empress กับไพ่ Page of Pentacles นะคะ คุณจะเติบโต ในสิ่งที่เขาเรียกว่า พื้นฐานชีวิตของคุณมากยิ่งขึ้นนะคะ อสังหาริมทรัพย์ การเงิน แล้วการงานที่มั่นคง คุณจะเป็นคนที่ เหมือนกับได้พรวิเศษ เหมือนนะคะ เหมือนเป็นดวงเปิดอะ เป็นช่วงประตูเปิดสู่แบบ ความฝันของคุณ ปาฏิหาริย์ของคุณนะคะ เพียงแค่คุณก้าวเดินออกไปนะคะ แล้วก็มันยังมีไพ่ของความลังเล คุณลังเลและยังไม่เชื่อมั่นในตัวเอง ลังเลและยังไม่เชื่อมั่น ศรัทธาต่อเขาเรียกว่า พรสวรรค์ของตนเอง หรือเป็นลักษณะชนิดที่เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ยังไม่ได้ศรัทธาต่อ สิ่งที่มันเป็นตัวตนของคุณเองจริงๆอ่ะ บางทีอ่ะมันเหนือกว่าคนอื่น แล้วถ้าเมื่อไหร่ที่ได้ไพ่ใบนี้นะคะ หมายถึงว่ามันเป็นโอกาสของคุณแล้ว คุณจงอย่ากลัวในสิ่งที่คนอื่นเขามองคุณ ให้คุณเป็นตัวของตัวเอง แล้วทำในสิ่งที่เขาเรียกว่าพรสวรรค์ ทำในสิ่งที่คุณได้สรรสร้างออกมา แล้วมันจะเกิดปาฏิหาริย์ที่ดีสำหรับคุณนะคะ เน้นเรื่องการงาน เน้นเรื่องอุปสรรคที่คุณมีปัญหาอยู่กับคนรอบข้างนะคะ เป็นคนที่ มีพรสวรรค์ เป็นคนที่มีความคิด แล้วก็ชอบศึกษาอะไรอยู่ตลอดเวลานะคะ เป็นนักคิด นักคิดค้น หรือว่าเป็นคนที่เป็นผู้นำ เป็นคนชั้นแนวหน้า นะ เป็นเจ้าคนในคน หรือเป็นคนที่อยู่ในระดับสูงเมื่อไหร่ คุณจะย้อนมอง แล้วก็เข้าใจปัญหาต่างๆได้เป็นอย่างดีนะคะ เช่น วันหนึ่งคุณประสบความสำเร็จมากในหน้าที่การงานอะนะคะ คุณได้อะไรดี เป็นบอส เป็นคนที่อยู่ในชั้นแนวหน้า ความเข้าใจ ในตัวบุคคลหรือประสบการณ์ที่ผ่านมาสำหรับคุณน่ะ มันใช้ได้ผลกับสถานการณ์ที่คุณกำลังเผชิญอยู่เสมอนะคะ อันนี้เหมือนกับว่าไม่เชิงเป็นปาฏิหาริย์ แต่มันเป็นเคล็ดลับในการดำเนินชีวิตของคุณ ซึ่งหลายๆคนที่เลือกกองที่1เนี่ย ความมุ่งมั่นและความอดทนนะคะ คุณได้รับชัยชนะอยู่เสมอ อยู่ที่ว่าวันหนึ่งคุณประสบความสำเร็จได้อะไรแบบปาฏิหาริย์ อย่างที่คุณต้องการไว้นะคะ งานโดดเด่น งานก้าวหน้า โอกาสความมั่นคงในชีวิต เหมือนกับปาฏิหาริย์ให้กับคุณแล้ว คุณจะต้องย้อนมองว่าสิ่งที่คุณ ใช้ชีวิตอยู่ประจำวันทุกๆวัน คุณมีความเกี่ยวข้องกับใครบ้าง แล้วสิ่งไหนที่จะทำให้คุณเนี่ย แก้ไขปัญหานั้นได้ดีที่สุด คุณก็จะมีเขาเรียกว่าปาฏิหาริย์หรือความสำเร็จที่ยืนยาวแล้วก็มั่นคงสำหรับคุณอยู่เสมอนะคะ เป็นผู้ให้ที่ดี เป็นผู้ให้ที่ดี เป็นผู้ชี้นำทางที่ดี เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่น เป็นคนที่ช่วย คือมีความเมตตากับหลายๆคนรอบข้าง บางครั้งน่ะ สิ่งที่คุณให้เขาไปนะ เขาอาจจะมองเห็นว่า มันเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมกับตัวเขา หรือมันเป็นสิ่งที่ เขายังไม่เชื่อมั่นในตัวคุณ หรือยังไม่ยอมรับนะคะ บางครั้งมันก็เกิดขึ้นได้ แต่อยู่ที่ว่าตัวคุณเองอย่าเพิ่งท้อ แล้วต้องเชื่อมั่นศรัทธาต่อสิ่งที่คุณจะทำ ศรัทธาในพรสวรรค์ที่คุณมีอยู่แล้ว เดินไปต่ออย่าหันหลังนะคะ บางครั้งคุณอาจจะไม่มั่นใจในตัวเองในชนิดที่ว่าบางทีเราอยู่ในระดับเดียวกันกับคนในกลุ่มสังคมนี้ แต่สิ่งที่คุณทำอ่ะทำไมไม่ค่อยเห็นผลมาก แต่คนที่อยู่ในระดับเดียวกันทำคล้ายๆกัน เขาเห็นผลมากกว่าคุณนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่า คุณอาจจะไม่เชื่อมั่นในตัวเอง และอาจจะเป็นเพราะว่าบางครั้ง การที่เราไม่เชิงว่าเลียนแบบ การที่เรารับรู้ในสิ่งที่มันควรจะเป็น ควรจะทำ ควรจะแก้ไข แต่มันเป็นในแบบของคนอื่นน่ะ มันใช้ไม่ได้สำหรับคุณน่ะ มันไม่เหมาะสมสำหรับตัวคุณนะคะ คุณดูไพ่ใบนี้นะคะ ตัวตนของคุณนั่นแหละ จะเป็นสิ่งที่เหมือนกับพรวิเศษที่ผลักดันปาฏิหาริย์ให้เกิดขึ้นในชีวิตของคุณจริงๆ อย่าพยายามมองคนอื่นเป็นแนวทางให้เป็นตัวของตัวเองนะคะ ไพ่6ไม้เท้ากับไพ่ของ Knight of Wands นะคะ โอกาสครั้งสำคัญเป็นปาฏิหาริย์ให้กับคุณ โอกาสเรื่องการงาน แล้วก็โอกาสที่ทำให้คุณได้พิสูจน์ตัวเองกำลังมาถึงนะคะ เมื่อคุณได้รับสิ่งนั้นแล้ว อย่าลืมเปลี่ยนโอกาสให้มันเป็นปาฏิหาริย์ ครั้งสำคัญในชีวิตคุณ คุณมีโอกาสที่จะได้เติบโตในสายงานชนิดรุ่งโรจน์ มีโอกาสที่จะได้ งานที่มั่นคง แล้วก็ แก้ไขอุปสรรคต่างๆ คลี่คลายไปแบบปาฏิหาริย์ในชนิดที่ว่าเป็นเลเวลแบบฉบับสมบูรณ์ ด้วยตัวของคุณเองไม่ต้องตามแบบใครเลยทีเดียวนะคะ มีโอกาสจะมีชื่อเสียง มีโอกาสที่ได้เดินทางตามความฝัน เหมือนกับปาฏิหาริย์ดลใจ เหมือนกับปาฏิหาริย์ที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของคุณจริงๆ อยู่ที่ว่าตอนนี้นะคะ คุณจะเชื่อมั่นหรือไม่ว่า สิ่งนี้แหละคือปาฏิหาริย์แล้วคุณจะต้องไปต่อนะคะ หลายคนมีพลังงานของแบบคนที่ค่อนข้างอมทุกข์นะ คนที่เพิ่งผ่านเคราะห์กรรมหนักๆ หรือผ่านช่วงชีวิตที่แบบเหมือนกับมืดบอดนะ ค่อนข้างจะแบบเป็นกังวลมาเป็นระยะเวลาหนึ่ง แล้วช่วงนี้ดวงเปิด ช่วงนี้ โอกาสดีๆกำลังวิ่งมาหาคุณ ถ้าคุณศรัทธามากพอบนเส้นทางแห่ง ปาฏิหาริย์นะ เส้นทางแห่งความสำเร็จที่คุณรอคอย คุณก็จะได้สิ่งนั้นสมใจหวังของคุณ ไพ่ The Empress นะคะ คุณจะเป็นผู้หญิงก็ตามหรือเป็นผู้ชายก็ตาม คุณจะมีความงดงาม มีความสมบูรณ์แบบ มีความ perfect ในแบบฉบับของตัวคุณเอง แล้วเป็นที่ยอมรับ เป็นคนที่อยู่ชั้นแนวหน้า เป็นคนที่ดันด้นแล้วนำพาตัวเองให้ประสบความสำเร็จในชนิดที่คนอื่นเขา มองคุณเป็นคนที่อยู่เหนือกว่าเขาอยู่เสมอนะคะ นี่คือคำทำนายของคุณชาวกองที่1นะคะ วันนี้ก็ต้องจบคำทำนายชาวกองที่1ไปก่อน ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe อย่าลืมเข้ามาดูคลิปเยอะๆนะคะ แม่หมอจะได้มีกำลังใจทำคลิปให้คุณนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณอยากรู้เรื่องอะไร หรือว่าอยากให้ทำคลิปแนวไหนก็เม้มบอกกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือกกองที่2นะคะ ชาวกอง2เส้นทางแห่งปาฏิหาริย์ของคุณเป็นอย่างไรนะคะ คุณป่วยอยู่หรือเปล่าคะ ใครในครอบครัวไม่สบาย เป็นทุกข์กังวลสัตว์เลี้ยงป่วย หรือตัวคุณเองกำลังได้รับพลังงานแห่งความรู้สึกที่แบบว่า ยังไม่ค่อยพอใจ ยังเป็นพลังงานด้านลบ หรือพลังงานที่แบบโอ้โห ต้องเหนื่อย ต้องอดทนมากๆ ช่วงนี้เหนื่อยท้อแท้นะคะ หรือว่าเป็นลักษณะของคนที่ กำลังฝ่าฟันอุปสรรคอย่างหนัก กำลังต่อสู้อย่างหนัก โดยเฉพาะเรื่องของการงาน โดยเฉพาะเรื่องของ ปัจจัยด้านการเงินอสังหาริมทรัพย์นะคะ เส้นทางแห่งปาฏิหาริย์ของคุณ คุณจะได้โอกาสครั้งสำคัญในชีวิต ได้รับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ The World นะ The World นะ ขออภัยนะทุกคน The World แล้วก็ Page of Pentacles นะคะ ความก้าวหน้าในชีวิต นะคะ ความก้าวหน้าในชีวิต ความเจริญรุ่งเรืองในชนิดที่ว่ามีโอกาสจะได้ของชิ้นใหญ่ให้กับตัวเอง แล้วก็มีโอกาสได้เดินทาง อยากย้ายที่อยู่ อยากย้ายบ้าน อยากได้ของชิ้นใหญ่ครั้งสำคัญในชีวิตนะคะ คุณจะได้สิ่งนั้น อันนี้คือเหมือนกับเส้นทางปาฏิหาริย์ที่ทำให้พรของคุณประสบความสำเร็จนะคะ คุณจะได้ออกจากความวกวน ความวุ่นวาย นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในความรักความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงาน แล้วก็ คุณจะได้รับคำตอบหรือคำบอกกล่าวอะไรบางอย่าง หรือว่าข่าวสารอะไรบางอย่าง ที่ทำให้ คุณเปลี่ยนความคิดของตัวเองไปในอีกทิศทางหนึ่ง ซึ่งมันเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น จนคุณ เหมือนกับได้รับพลังได้รับพรให้ อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะ แล้วมันเป็นไปในทิศทางที่ดี คุณได้อะไรดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ กองสองนี่ดูเหมือนว่าจะอึดจะเหนื่อยจะอดทนนะ แต่ได้อะไรดีๆนะ หัวใจ 58 หัวใจที่แตกร้าวนะคะ ประสบการณ์ครั้งสำคัญที่เป็นอุปสรรคหนักหนาสำหรับตัวคุณนะคะมันยิ่งทำให้คุณแข็งแกร่งต่อจากนี้ไปไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องที่มากระทบคุณ หนักหนาสาหัสขนาดไหนนะเพื่อนๆจะเป็นคนที่ สิ่งนั้นไม่สามารถทำอะไรคุณได้แล้วนะคุณจะมี เกราะป้องกันตัวเองในเรื่องของความคิดในเรื่องของจิตใจที่สูงขึ้นเหมือนกับ มีมโนธรรมมีศีลธรรมที่คอยเป็นเครื่องกระตุ้นคุณน่ะให้คุณทำในสิ่งที่ถูกต้องอยู่เสมอถ้าใครเลือกกองที่2คุณพยายามที่จะ เหมือนกับยึดมั่นในเรื่องของหลักศาสนาหรือว่าการทำสิ่งที่ดีๆต่อจากนี้ชีวิตคุณเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีมากๆไพ่ The World ใบนี้นะคะ มีโอกาสได้เดินทางครั้งใหม่ในชีวิตนะบางคนอาจจะได้ย้ายบ้านย้ายที่อยู่บอกไปแล้วนะได้แบบว่าได้เดินทางได้เปลี่ยนโลกทัศน์ใหม่ของตัวเองปาฏิหาริย์ของคุณอีกลักษณะหนึ่งอาจจะเจอเนื้อคู่ที่ อยู่คนละประเทศหรือตัวคุณเองเนี่ย เติบโตในพรสวรรค์ของตัวเองในสิ่งที่คุณทำในชนิดที่เรียกว่าระดับโลกระดับที่มีแต่คนรู้จักมีแต่คนแบบว่ายกย่องชื่นชมคุณเลยทีเดียวนะคะเป็นในลักษณะนี้เลยทีเดียว หลายคนเนี่ยมีโอกาสเรื่องการเงินจึงทำให้คุณเหมือนปาฏิหาริย์น่ะ โอกาสเรื่องการเงินที่โอเคทำให้ได้ซื้อบ้าน หรือว่าช่องทางทำมาหากินใหม่ๆที่เหมือนกับปาฏิหาริย์ที่ทำให้คุณได้โอ้ได้ผ่อนได้ซื้อนะคะได้ทำอะไรที่มัน เป็นความต้องการของคุณอะเหมือนคุณได้ปลดแอกตัวเองนะคะไพ่ The World อะได้อยู่ในเลเวลที่แบบดีมากยิ่งขึ้นนะคะ เรียกว่ากองที่2นี้เป็นปาฏิหาริย์ที่ค่อนข้างดีสำหรับคุณเลยทีเดียวนะคะ ปาฏิหาริย์แบบเวอร์วังอลังการมากๆหรือถ้าคุณไม่ได้ซื้อบ้านไม่ได้ย้ายที่อยู่ก็อาจจะต้องเช่าซื้อหรือว่า เป็นที่อยู่ที่ทำให้มันมีเม็ดเงินน่ะเมื่อมีโอกาสเรื่องการเงินมีโอกาสเรื่องความสำเร็จให้กับตัวเองก็ได้นะคุณจะได้สิ่งนั้นนะคะ แล้วก็นับถือชาวกองที่2นะไพ่ Page of Swords นะคะคุณเป็นคนที่อดทนมากๆนะแดดฝนลมหรือว่าอุปสรรคนะคะบางทีคุณเจอเรื่องหนักมากเกี่ยวกับบุคคลที่เขาแบบพยายามหาเรื่องคุณหรือว่าพยายามเอาปัญหาเอาบางสิ่งบางอย่างมายัดเยียดให้คุณเป็นคนแก้ไขอะคุณไม่ไหวนะแต่ทำไมต้องเป็นคุณอะคุณจะต้องเป็นคนจัดการคุณจะต้องเป็นคนทำอะถึงแม้ไม่ไหวยังไงคุณก็ยังพยายามที่แบบจะยกดาบขึ้นมาเพื่อตัวเองแล้วก็เพื่อผู้อื่นแล้วก็เพื่อกำจัดปัญหาสิ่งนั้นออกไปนะคะ เหมือนกับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้พรปาฏิหาริย์สิ่งนี้คุณมาบางทีเรื่องที่คุณต้องการหวังไว้ในใจนะคุณจะได้แบบปาฏิหาริย์จริงๆสำหรับชาวกองที่2นะคะหลายคนเป็นพลังงานแบบนั้นเลยทีเดียวนะคะ เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถแล้วก็คิดเก่งนะหลายท่านคิดเก่งพูดเก่งแล้วก็เงียบบางทีไม่พูดอดทนนะคะแต่ว่า ไม่ใช่ว่าคุณไม่รู้ไม่ใช่ว่าคุณไม่ตอบโต้แต่คุณเลือกที่จะนิ่งคุณเลือกที่จะ ใช้ความคิดมากกว่าแรงกายอะไรแบบนี้ก็ได้นะจึงทำให้ปัญหาและอุปสรรคของคุณ คุณสามารถ จะแก้ไขมันได้นะคะบางคนเนี่ยเขาอาจจะพูดมากอาจจะมาพูดนู่นพูดนี่ให้คุณฟังแต่ว่าคุณอาจจะเลือกที่จะนิ่งเลือกที่จะเข้าใจปัญหาเลือกที่จะแก้ไขตรงส่วนนั้นโดยที่คุณไม่บอกไม่เอ่ยแล้ววันหนึ่งอ่ะคุณก็มาอยู่ในจุดที่ ประสบความสำเร็จมากกว่าคนอื่นนะคะเรียกได้ว่าเป็นคนที่รู้มากเก่งมากแต่อาจจะไม่พูดอาจจะไม่ได้แสดงออกอะไรมากนะคะผลสุดท้ายความสำเร็จก็อาจจะมาแบบเงียบๆแต่เป็นความสำเร็จที่เป็น The World นะคะคุณจะได้อะไรดีๆแบบปาฏิหาริย์ในชนิดที่ว่าเปลี่ยนชีวิตคุณนะคะ ได้ของชิ้นใหญ่ให้กับตัวเองได้ความสำเร็จที่คุณตั้งเป้าหมายเอาไว้อันนี้ชัดเจนมากๆนะคะคุณกำลังคิดหาวิธีที่จะ อยากจะได้สิ่งไหนอยู่มีโอกาสสูงมากที่คุณจะได้สิ่งนั้นเหมือนกับคนที่ได้รับพรมาจากเทพเจ้าได้รับพรมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยทีเดียวนะคะสำหรับชาวกองที่2นะคะ โอเคค่ะสำหรับคำทำนายชาวกองที่2ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีคนที่เลือกกองที่3นะคะหน้าไพ่แล้วก็พลังงานของคุณนะคะเส้นทางแห่งปาฏิหาริย์ของคุณเป็นอย่างไรและเป็นเรื่องไหนนะคะ ไพ่หมายเลข34ใครที่มาเลือกกองที่3นะคะตัวตนของคุณนะคะเป็นคนที่อ่อนโยนมีเมตตาแฝงไปด้วยความแข็งแกร่งภายในจิตใจนะคะบางทีร้องไห้บางทีท้อแต่ว่าคุณเลือกที่จะยิ้มให้กับตัวเองแล้วก็ยิ้มให้กับสถานการณ์ที่คุณเผชิญอยู่เสมอแล้วคุณมักจะผ่านไปได้นะคะเหมือนกับเป็นคนที่มาจากพลังงาน จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะพลังงานจากเบื้องบนนะคะคุณมีเลเวลของการแบบว่า มีความพยายามทำในสิ่งที่ดีๆนะคะ ประตูแห่งความสำเร็จประตูแห่งความสุขอะถูกเปิดออกแล้วคุณสัมผัสได้ด้วยตัวคุณเองนะคะคุณจะรู้สึกว่าช่วงเนี้ยรู้สึกเหมือนทำอะไรแล้วเนี่ย มันค่อนข้างจะผ่านฉลุยทำอะไรแล้วค่อนข้างไหลลื่นให้พยายามทำไปเรื่อยๆพรที่คุณได้รับหรือปาฏิหาริย์ที่มันอยู่บนเส้นทางความสำเร็จของคุณนะคะคุณสามารถที่จะผลักดันให้มันเกิดขึ้นในชีวิตของคุณจริงๆได้ประมาณ 80 หรือ 90% สำหรับชาวกองที่3ไพ่ของคุณเป็นไพ่ The Fool นะคะแล้วก็ไพ่ Seven of Cups ไพ่3ไม้เท้าไพ่10ถ้วย คุณเป็นคนที่ทำงานเก่งทำงานเนี้ยบนะคะเป็นคนที่เรียกได้ว่ารักอิสระ มากๆไม่ชอบถูกกำหนดบังคับกฎเกณฑ์หรือว่าบางทีเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว คุณก็ยังไม่ปักใจเชื่อคุณจะต้องพิสูจน์คุณจะต้องยืนยันด้วยเหตุผลด้วยหลักการของตัวเองเป็นคนมีพรสวรรค์หลายสิ่งหลายอย่าง ทำได้แทบทุกเรื่องปาฏิหาริย์ที่อยากจะบอกกับเพื่อนๆหลายคนที่มาดูกองที่3ประโยคนึงนะคะคุณกำลังจะได้รับช่วงต่อกิจการหรือว่าคุณกำลังจะได้ต่อยอดธุรกิจของคุณให้เป็นไปในทิศทางที่ โลกจะได้รับรู้แล้วรู้จักตัวคุณมากยิ่งขึ้นไม่ว่าคุณจะทำสิ่งไหนอยู่ณเวลานี้นะคะเวลาแห่งการรอคอยใกล้สิ้นสุดแล้วอยู่ที่ว่า มือที่คุณถือไม้เท้าอยู่ นะคะมือที่คุณจะนำพาความสำเร็จของตัวเองน่ะ คุณจะตั้งใจทำสิ่งนั้นได้มากแค่ไหนอันนี้บอกได้เลยว่าเป็นปาฏิหาริย์ที่สุดยอดมากสำหรับตัวคุณนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะคุณจะได้ความรักความสมหวังความปรารถนาในเรื่องความสุขนะความสัมพันธ์ครอบครัวนะความรักที่อบอุ่น ความปรารถนาดีที่อบอุ่นจากบุคคลที่ทั้งรู้จักแล้วก็ไม่รู้จักคุณชาวกองที่3เป็นในลักษณะนี้เลยทีเดียวนะคะเม็ดเงินไหลมาเทมาอยู่ที่ว่าอย่างที่บอกนะคะคุณจะ ใช้อุ้งมือของคุณและความสามารถของคุณกอบโกยความสำเร็จแห่งปาฏิหาริย์ของคุณได้มากแค่ไหนแล้วในช่วงเวลานี้นะคะไพ่หมายเลข10กับ83คุณเป็นคนที่ มีพลังงานที่ดีติดตามนะคะมีจิตวิญญาณของ พลังงานที่เป็นห่วงคอยรักคอยเมตตาคุณนะคะแพรมองว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มองว่าเป็นพลังงานของคนที่เขาอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลกับคุณคุณสามารถสัมผัสได้หลายท่านที่เลือกกองที่3อย่างที่บอกข้างต้นมีพลังงานจิตวิญญาณเบื้องบนแล้วก็สิ่งที่ดีงามคอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณแพรอยากจะบอกว่าเขารับรู้เสมอว่า สิ่งที่คุณต้องการให้มันเป็นปาฏิหาริย์น่ะคือเรื่องไหนนะคะแล้วก็เขาผลักดันให้คุณได้อยู่เสมอคุณสังเกตตัวเองละกันชาวกองที่3แพรกล้าพูดได้เลยว่า หลายครั้งที่ชีวิตคุณมีปัญหาหลายครั้งที่ ความสุขความสมหวังที่คุณปรารถนามันมาแบบชนิดที่ว่าเอ๊ะมันมาได้ยังไงเอ๊ะมันเป็นของฉันเหรอมันใช่ฉันเหรอฉันต้องทำเหรออะไรแบบนี้มันคือตัวคุณจริงๆมันคือสิ่งที่เรียกว่าเป็นคุณค่าที่ตัวคุณควรจะได้รับนี่เขาสื่อบอกถึงคุณนะคะ จะอายุมากหรือจะอายุน้อย คุณก็มีความสุขในแบบของคุณ ช่วงเวลาไหนที่เข้ามาเลือกไพ่ณเวลานี้นะ คลิปเป็นคลิปที่ ไม่ได้จำกัดเวลานะ บางทีอายุน้อยร้อยล้าน บางที วัยกลางคนหรือวัยชราประสบความสำเร็จมีความสุขในแบบของคุณ ปาฏิหาริย์ของคุณหลายๆท่านคือความพอเพียง หลายๆท่านคือความสำเร็จที่มันเป็นชัยชนะที่อยู่เหนือบนสิ่งที่ดีงาม นั่นเป็นสิ่งที่ดีมากๆ ออกมาจากหัวใจจิตใจของคุณ บางครั้งคุณเป็นคนที่ดื้อมาก คุณเป็นคนที่ไม่ยอมรับแนวทาง ที่ถูกต้อง ไม่ยอมรับแนวทางในสิ่งที่คนตักเตือน อันนี้อาจจะเป็นข้อเสียเล็กๆน้อยๆ แต่ที่จริงแล้ว ถ้าคุณพิสูจน์ ถ้าคุณทดลอง หรือถ้าคุณทำความเข้าใจมากๆ คุณก็จะรู้ได้ด้วยตนเอง ในชนิดที่ว่าไม่ต้องมีใครมาบอก แต่บางทีการยอมรับสิ่งที่ มันถูกกำหนดมาให้มันเป็นไปแบบนี้ คุณลองทำตามบ้าง โอกาสที่จะบังเกิด โอกาสที่จะบันเจิดขึ้น ไม่ว่าในเรื่องการงาน หรือว่าในเรื่องความรัก หรือว่าในเรื่องการทำมาหากินนะคะ มันจะมีช่องทางที่ดี แล้วตัวคุณเองอ่ะจะได้รับอะไรดีๆนะคะ หลายท่านที่เลือกกองที่3คุณทำงานของตัวเอง มีธุรกิจของตัวเอง กำลังพยายามผลักดันตัวเองให้เป็นคนที่กำหนด หน้าที่การงานได้ กำหนดเม็ดเงินได้ด้วยตนเอง ขยันก็ทำ ขี้เกียจก็หยุดนะคะ อะไรประมาณนี้ก็ได้ คือ The Fool อ่ะ The Fool สำหรับคุณคือ ฉันจะทำอะไรก็ได้อ่ะ แล้วมันประสบความสำเร็จ ฉันจะทำอะไรก็ได้ ที่ฉันอยากจะทำนะคะ โอเค คือมันเป็นนิสัยส่วนตัวของคุณ อันเนี้ย มันทำให้เป็นไอเดียบรรเจิดของคุณ และทำให้คุณน่ะก้าวหน้า แล้วก็ประสบความสำเร็จ แต่ว่าชาวกองที่3จะต้องบอกคุณว่าคุณจะต้องเป็นคนที่หนักแน่นมากยิ่งขึ้น แล้วเป็นคนที่มีความอดทน ให้ ได้หลายๆเท่าตัวกับสิ่งที่เรียกได้ว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่มันมีอยู่ใน เขาเรียกว่าอะไร อยู่ในวงจรชีวิตคุณ หรือเรียกว่าอะไรนะคะ ในลิสต์ของคุณนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหลายๆอย่างที่คุณทำ ไม่ว่าจะเป็นโอกาสแล้วก็ความพยายามเรื่องต่างๆ หรือแม้กระทั่งการอยากจะแก้ไขอุปสรรคในแนวทางที่มันแตกต่างที่คุณคิดได้ที่คุณรู้ได้นะคะ คุณทำ หลายๆอย่างพร้อมกัน อันนี้ก็ต้องให้คิดระแวดระวังให้ดีๆนะคะ บางทีเนี่ยคุณเป็นคนที่มีความสามารถ คุณมีพรสวรรค์มาก บางครั้งการที่เราคิดหลายๆสิ่งหลายๆอย่างปะปนกันมากเกินไป มันทำให้มันไม่มีจุดที่เรียกได้ว่า จุดตายตัวหรือจุดฟันธงแน่ชัดว่าเราควรจะทำแบบนี้นะคะ แล้วก็ในพลังงานอย่าเอาหลายสิ่งหลายอย่างมาคิดรวมกัน แยกคนละเรื่อง หรืออะไรก็ตามที่คุณเผชิญมา บางทีเราได้รับโอกาสดีเรื่องการเงิน เราได้รับโอกาสดีเรื่องการงานเพื่อนๆน่ะ เสียใจเรื่องความรัก หรือเป็นความทุกข์เพราะคนรอบข้าง เป็นความทุกข์กับ โอกาสอื่นหรือเรื่องอื่นที่มันเป็นอุปสรรคคุณเอามาเกี่ยวเนื่องกัน อันนี้ให้ระวังนะคะแล้วก็เราก็โชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์ ความอบอุ่นในครอบครัว เหมือนกับปาฏิหาริย์สมบูรณ์แบบที่ผลักดันชีวิตคุณอยู่เบื้องหลัง แล้วก็หน้าที่การงานที่จะเติบโตในชนิดที่ว่าขยับขยายประสบความสำเร็จมั่นคงด้วยน้ำมือของคุณเอง การต่อยอดการรับช่วงต่อกิจการ การรับภาระอะไรบางอย่างที่หนักขึ้นเรื่องการงานทำให้คุณเติบโต เป็นปาฏิหาริย์ที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ เป็นผู้ใหญ่แบบเต็มตัว นี่คือปาฏิหาริย์สำหรับชาวกองที่ 3 นะคะ วันนี้ก็ต้องจบคำทำนายไปก่อน ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe อย่าลืมคอมเมนต์บอกแม่หมอ ของคุณนะคะว่าคุณอยากฟังคลิปแนวไหนนะคะ เอาละค่ะวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะคะ